หาบอลยาว เอาลงพื้นได้กับซาลิฟ มีตัวสอดขึ้นมา เปิดลึกเกินไปครับ เหมือนจะเป็น ไม่ได้ฉลับใครนะครับทางกิติศักดิ์สิริแว่น
มิดฟิลด์จอมทัพของทางแบงคอก
ไหลทะลุช่องให้สวยนี้อ่ะครับไม่ทันว่า ล้ำหน้าด้วยโอ้โห ลูกตั้งแต่จากประตู แล้วก็จบเกมก็เป็นว่าคู่นี้ทำอะไรกันไม่ได้ครับ
ก็ เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งเราก็จะมีไฮไลท์ของเกมนี้ให้ได้ชมกันด้วยนะครับ แต่สำหรับ แบงคอกเองพวก